ผมหาเงินแสนได้ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ และได้ร่วมงานกับสถาบันการเงินต่างๆ และโปรเจกต์ระดับประเทศได้ยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมเรียนบริหารธุรกิจลาดกระบังหรือ บี บี เอ ตามชื่อช่อง ระหว่างเส้นทางผมเป็นคนหาทำมานานแสนนาน ขายของตั้งแต่มัธยมทำขนมฝากขายที่คาเฟ่ทั่วจังหวัด เอาทุนเล็กๆมาเปิดร้านข้างทาง ลองลงทุนในตลาดหุ้นคริปโต Forex เมื่อก่อนสายซิ่งอะนะ คิดว่าหุ้นอย่างเดียวมันไม่เฟี้ยว มีทั้งช่วงที่เป็นดั่งสุลต่านจากเกมคริปโต หรือกินแกลบจาก Forex ดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะอยากเปิดโลกทัศน์ให้ได้ไวกว่าใครๆ ด้วยความที่แม่ผมป่วยจนต้องเกษียณจากงาน และพ่อก็ take ความเสี่ยงออกมาทำธุรกิจขณะผมเรียนอยู่ โอ้โห ไฟในการทำงานมาเลย ลองฝึกงานบริษัทเล็กใหญ่และไป work and travel จนตกผลึกได้ว่า เฮ้ย ได้เงินโคตรเยอะ แต่เราจะไม่เอาเวลาแลกเงินทั้งชีวิต จนจุดเปลี่ยนได้เจอพี่บ่าวคนนี้ พี่พีท founder ของ Cash Flow Club Thailand ที่เป็นศิษย์เอกของโรเบิร์ตคิโยซากิ คนเขียนหนังสือเล่มนี้ จากนั้นได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มและได้วางแผน ว่าการจะมีอิสรภาพทางการเงินมีอยู่ สอง อย่างจากช่องเงิน สี่ ด้าน คือการสร้างธุรกิจให้มีระบบ หรือลงทุนในทรัพย์สินทำเงินอย่างอสังหา จากนั้นผมก็ได้มาเรียนรู้งานนายหน้าภายในกลุ่ม พร้อมกับรับโจทย์ให้สร้าง branding ด้วยความที่ภาพจบชัดเจนทุกอย่างเลยโตไวมาก แค่ครึ่งปีผู้ติดตามผมก็หลักแสนทั้ง สอง ช่องทาง ได้ตังค์จาก YouTube เฉลี่ยก็คลิปละ สามพัน ถึงจะเป็นคลิปสั้นแต่ยอดวิวก็หลักล้านอะนะ และได้ร่วมงานกับธนาคารหรือเป็นวิทยากร พร้อมกับการได้อยู่ในกลุ่ม The White House หลังบ้าน Cash Flow ก็ได้จัดสอนการเงินให้นักธุรกิจ ได้เปิดมุมมองทุกเดือน แถมได้ไปสอนการเงินให้นักลงทุนอสังหาถึงสิงคโปร์ พอแต่ละคนเกินร้อยล้าน ได้ตื่นมาวิ่งและนั่งเรือทำทรงกับคนใน community ฟินๆ ทั้งหมดนี้มาจากการที่ผมมีพื้นที่ในการเติบโตใน The White House Community จนตอนนี้ได้เป็น Co-founder และดูแล part การทำคอนเทนต์ คนอื่นๆ ก็ดูแลเรื่องการเงินภาษีอสังหา เอ ไอ แล้วแต่คน ซึ่งการที่เราจะเติบโตได้ไวขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ที่ไหนด้วย ผมไม่ได้เก่งเจ๋งแจ๋วแต่ที่ตรงนี้ทุกคนมาแชร์โอกาสร่วมกัน ไม่ใช่พื้นที่หาลูกจ้าง แต่เป็นพื้นที่สร้างผู้ประกอบการ นอกจากงานในกลุ่มแล้ว ผมยังเอาโน้ตฮาวอสังหามาต่อยอดธุรกิจอสังหาทางบ้านได้อีกด้วย ถ้าคุณมีไฟแต่ใช้ไม่เต็มที่ แปลว่าต้องหาพื้นที่หล่อหลอม และถ้าใครอยากรู้จัก The White House มากขึ้น ก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาสอบถามได้เลย